ษิณเป็นที่ปรึกษาทั้งๆที่ทักษิณนั้นถูกออกหมายจับในฐานะที่ต้องคดีในประเทศไทยแล้วก็หลบหนีคดีนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่กัมพูชาว่าฮุนเซนได้ไปปลุกระดมไว้ยังไงบ้าง
Alright ผมนั่งฟังข่าวรอยเตอร์ทางวิทยุครับแล้วก็จดข้อความสำคัญไว้พูดจบเขาก็ล้วงกระเป๋าเชิ้ตฮาวายหยิบสมุดโน้ตเล่มหนึ่งออกมานี่แหละครับรายละเอียดที่ผมจดไว้เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวถามทันทีศาลโลกมันให้เหตุผลอย่างไรวะผมขออ่านตามต้นฉบับนะครับศาลโลกมันให้เหตุผลอย่างไรวะที่ให้เราคืนเขาพระวิหารให้เขมร นายแพทย์หนุ่มเปิดสมุดโน้ตเล่มนั้นบอกว่าการตัดสินไม่ได้ใช้เหตุผลครับคุณพ่อ มันตัดสินเพื่อให้เขมรชนะเราเท่านั้นแม้แต่แผนที่ที่เขมรทำปลอมขึ้นและเขมรยอมรับว่าทำขึ้นใหม่แทนต้นฉบับอันแท้จริงที่หายไปศาลโลกก็เชื่อถือแผนที่ปลอมของเขมร ศาลโลกไม่ได้คำนึงถึงความเป็นจริงที่เกี่ยวกับสันปันน้ำซึ่งศาลโลกได้นำการสำรวจเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เข้าสู่การพิจารณาเลย เสียงหงวนกิมหงวนนะครับพลนิกรกิมหงวนใช่ไหมครับเสียงหงวนพูดขัดขึ้นด้วยเสียงขบกรามพอไอ้หมอไม่ต้องอธิบาย รวมความแล้วศาลโลกมันตัดสินขาดความยุติธรรมตัดสินเพื่อต้องการให้เขมรชนะในฐานะที่เขมรเป็นคอมมิวนิสต์และคณะผู้พิพากษาศาลโลกส่วนมากเป็นคอมมิวนิสต์ พลกล่าวขึ้นเป็นงานเป็นการอย่าประณามผู้พิพากษาทุกๆคนเพราะผู้พิพากษาของศาลโลกสามท่านได้ตั้งตนอยู่ในความยุติธรรมจริงๆน่าเคารพท่านน่ายกย่องให้เกียรติท่านหมายถึงที่เห็นแย้งนะครับคุณหญิงวาดมองดูลูกชายของท่านด้วยความสนใจเอองั้นเหรอ มีผู้พิพากษาคนไหนบ้างล่ะพลพ่อพล พันเอกพลยิ้มเล็กน้อยก็บอกว่าก็คุณแม่อ่านรายละเอียดในหนังสือพิมพ์แล้วไม่ใช่หรือครับคุณหญิงสั่นศีรษะแม่อ่านไม่ละเอียดหรอกพอรู้ว่าศาลโลกตัดสินให้เราแพ้แม่ก็โมโหผู้พิพากษาคนไหนบ้างล่ะที่ตัดสินให้ไทยชนะบอกแม่สิแม่จะโทรเลขไปอวยพรท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่ทรงไว้ด้วยความยุติธรรมและถ้าท่านมาเที่ยวเมืองไทยแม่จะส่งตั๋วเครื่องบินไปให้แม่จะต้อนรับท่านอย่างเต็มที่ ว่าแล้วพลก็ยิ้มให้ทุกๆคนแล้วบอกว่าพวกเราคนไทยควรจะจำชื่อผู้พิพากษาศาลโลกคณะนี้ไว้จะได้รู้ว่าใครบ้างที่ตัดสินให้ไทยแพ้ในกรณีเขาพระวิหารและใครบ้างที่เห็นว่าเขาพระวิหารควรเป็นของไทยว่าแล้วพลก็ดึงเอกสารชิ้นหนึ่งออกจากกระเป๋าเสื้อคลี่ออกอ่านให้ทุกคนฟังว่าผู้พิพากษาที่ตัดสินให้เขมรมีอธิปไตยเหนือเขาพระวิหารมีเก้าตัวเอ้ยเก้าคนอันนี้ตามตามบทความนะไอ้ตามข้อเขียนนะครับ พออ่านจบนะครับผมข้ามผมข้ามชื่อไปนะครับพออ่านเก้าคนจบว่าเป็นใครประเทศไหนบ้างนะครับ ทุย ทุกคนต่างร้องขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันราวกับนัดกันไว้และคุณหญิงวาดก็กล่าวขึ้นด้วยเสียงอันดัง เราพอจะมองเห็นแล้วว่าใครรักและหวังดีต่อประเทศไทยของเราบ้างข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ก็เพราะข้อเท็จจริงนั้นเขาพระวิหารมันเป็นของไทยอย่างแง่แง่ไทยครอบครองมานานแล้วไม่ใช่